หากบ้านถูกยึดขายทอดตลาดนะฮะ แล้วพอดีมีคนมาสอบถามว่า พอดีพี่คะหนูมีตู้เสื้อผ้าอยู่ในบ้านหนูจะขนย้ายออกไปได้ไหมก่อนที่บ้านจะถูกขายทอดตลาด เดี๋ยวผมมาตอบในคลิป ในคอมเมนต์นี้นะฮะ จริงๆทำได้นะฮะตู้เสื้อผ้าเนี่ย คุณสามารถขนออกไปได้ไม่ว่าจะเสื้อผ้าของคุณอะไรก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่าเวลาขายทอดตลาดเนี่ย ขายเฉพาะตัวบ้านเป็นราคาประเมินในตัวบ้านนะเขาคงไม่มาสนใจอะไรกับเสื้อผ้าคุณ ตู้เสื้อผ้าคุณนะฮะ แต่ถึงกระนั้นก็มีบางคนเนี่ย ถอด ประตูหน้าต่างผมว่ามันก็อันนั้นมันก็เกินไปนิดนึงนะแต่ถามว่าคุณจะมานั่งถอดวงกบประตูหน้าต่างผมว่ามันก็ เสียเวลาใช่เรื่องนะฮะ อย่าง แอร์ของคุณที่มีการติดตั้งอันนี้ก็ขนออกไปได้อยู่แล้วนะฮะ